เอาละจ้า เย่วันนี้เอาละอีกแล้ว กลับมาเป็นผู้ที่ชอบเอาละเหมือนเดิม วันนี้แคตตี้อยากจะบอกกับทุกคนว่าแคตตี้อะค่ะ ไม่มีตังค์อะ พอดีว่าแคตตี้อะไปซื้อ จะบอกดีไหมนะ ไปซื้อของ ไม่สิ ต้องไม่เรียกว่าซื้อของแล้ว เรียกว่าซื้อทองที่ร้านทองอะ ซื้อทองที่ร้านทองแล้วคือแบบ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าทองน่ะมันแพง ก็นั่นแหละค่ะทุกคน วันนี้เราเลยจะมาปล้นกันนะคะ เพราะว่าเงินแคตตี้หมดนะคะ เพราะเอาไปซื้อทองนั่นเอง ให้ตายเถอะ น่าเกลียดมากเลยว่าไหม คือแบบ มันก็จะน่าเกลียดนิดนึงค่ะทุกคนถูกไหม ว่าแบบเดี๋ยวบอกว่ามันจะน่าเกลียดนะถ้าเกิดเราไม่มีเงินน่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาปล้นกันนะ <laughs> ลืมไปแล้วตัวเองพูดเรื่องอะไรอยู่แต่ละอย่าง แต่ละอย่างคือลืมหมดเลย ก็นั่นแหละ วันนี้เป้าหมายของเราก็คือเราจะมาปล้นกัน เพราะว่าเอาเงินไปซื้อทองที่ร้านทองมาแล้วมันก็แพงมากๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปปล้นกันแบบจริงจังดีกว่า หาบ้าน หา โอ๊ย หาบ้าน เดี๋ยวขอ โอ๊ย เนี่ยต้องมีแฉลงอะเอามางัด เดี๋ยว อึ๊บ เออ เออ มีนาฬิกาด้วย แต่ตอนนี้ไม่กระเป๋าไม่พอละ เดี๋ยวเอาไปขายแป๊บนึง เฮ้ย ส่งเงินมา เออเป็นไงล่ะ เอ้ย ฉันโดนปล้นช่วยด้วย ไม่ ส่งเงินมา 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 ฉันปล้นเธอแค่รอบเดียวเองนะ เธอยังจะมาร้องกรี๊ดอะไรอีก หืม ขอเงินหน่อย ฉันเอาเงินไปซื้อละทองที่ร้านทองมา ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไม่มีเงินกินข้าว ทุกวันนี้เงินกินข้าวเราก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว โอ้ย เคที่งั้นเหรอ ขอเงินหน่อย ฉันไปแล้ว ขอบใจมากแม่หนู ที่นำเงินมาให้ฉัน เดี๋ยว นี่พวกนาย เงินน่ะ ฉันขอหน่อย เงินน่ะ ส่งมาแค่เงินเองนะ นี่ มา เขาบอกคุณไม่ได้แย่อย่างที่ฉันคิด โอ้ยฉันเป็นหัวหน้านะเอ้ยโอ้ยจะพูดยังไงเนี่ย นายเป็นหัวหน้าโจรฉันจะทำอะไรทุกอย่างเพื่อเงินที่นายไปขโมยจากเขามาอะ ฉันหวังเงินที่นายจะให้ฉันอยู่นะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้ 25,000 เดี๋ยวเรา เก็บเงินซื้อของก่อนเดี๋ยว แป๊บนึงโอเค อยากจะบอกว่าแคตตี้เนี่ยสามารถที่จะกลายร่างได้ด้วยนะคะ เป็นไง สามารถกลายร่างเป็นโจรได้อ่ะ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหม มี skill การแปลงร่างแบบเราเนี่ย แน่นอนว่าจะทำให้เราดูเท่ขึ้นแน่นอนนะ แต่ว่า ตอนนี้ขอปล้นก่อน มีอะไรก็ส่งมาให้หมดเลย เงินน่ะ ฉันขอเงินหน่อยเถอะ อุ้ย มี อุ้ย มีร้านเกมด้วยเหรอ ร้านเกม ต้องใช้แฉลงคอแล้วก็พิมพ์เขียวของร้านพนัน พิมพ์เขียวต้องไปเอามาจากร้านพนันเงี้ยเหรอ ทำไมยุ่งยากจัง ส่งวันนี้เงินมา ลิ้นเริ่มพันละ พูดเร็วเกิน เดี๋ยว ว่าแต่เสียงมันยังไม่เปลี่ยน เขาก็ไม่เชื่อสิว่าเราเป็นผู้ชายน่ะ แต่น่าจะต้องทำเสียงให้มันเป็นผู้ชายด้วย แป๊บหนึ่งปล้นก่อน แบบนั้นแหละ เข้าบ้านหลายๆหลังไว้เลย มีบ้านสีชมพูด้วย แคตตี้ชอบสีชมพูที่สุดเลย นี่ไข่ เฮ้ย มีเมาส์ ต้องใช้ตั้ง12ไม่เป็นไรกระเป๋าพออยู่แล้ว ถึงกระเป๋าจะเต็มแล้วก็ตามอ่ะ แต่อย่างน้อยก็ได้เมาส์มา นี่เธอ เงินหน่อยมาเรีย เงินหน่อยมาเรีย อันนี้ดัดเสียง เดี๋ยว คงต้องขอน้ำยา แล้วล่ะ น้ำยา นี่นาย เจ้าหัวหน้าโจร ฉันขอเงินนายหน่อย ไม่สิ นายต้องไปทำ quest ให้ฉันสิ จะพูดยังไงดีนะ หมายถึงว่าฉันน่ะ ขอน้ำยาเปลี่ยนเสียงได้ไหม เดี๋ยวได้ โอเค เอาไปเลย ขอบใจมาก <coughs> ขอบใจมากนะ แต่ว่าเรายังไม่ดื่มตอนนี้หรอกนะ เพราะเรา ไม่ได้ อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เอ้ย เราไม่ได้อยากที่จะ ตอนนี้ จะรู้สึกว่า กำลังตีคนอยู่ เขาเป็นคนเหรอ เนี่ยเขาเดินวนไปวนมาอย่างเงี้ย เดินไปเดินมาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ เป็นคน คนจริงเหรอ เอ้ย ตีเขาแล้วได้อะไรมา ได้เงินเหรอ พอรู้สึกเงินเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย น่าจะได้เงินนะ น่าจะได้เงิน เรายังไม่ได้ต้องการให้เสียงเป็นผู้ชายตอนนี้เราเลยยังไม่ได้ดื่มนะ แต่ว่า มา หาคน หาคนค่ะ หาคนค่ะ มีคนสนใจไหม เธอน่ะ ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้ หยุดนะ นี่คือการปล้น ส่งทุกสิ่งที่เธอมีเดี๋ยวนี้ แจ็ค ฉันขอโทษนะ ตายแล้ว การดัดเสียงของเราเนียนหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะ ว่ามันไม่เนียนอะ เดี๋ยวเขาก็งงกันพอดีว่าเราเป็นผู้หญิงแต่เสียง เป็นผู้ชาย เอ๊ะ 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 เป็นผู้ชายแต่เสียงผู้หญิง เออ ต้องแบบนั้นสิ ให้ตายเถอะ เริ่มลิ้นพันละ ส่งกันมา อัพ ขอโทษนะคะ ฉัน เป็นไงได้เงินมาแล้ว อย่ามีข้ออ้างเยอะ แค่ส่งเงินมา ให้ 82 เหรียญก็ยังดี ปล้นเจ้านี่ต่อไม่ได้ละ เจ้านี่มันหนี ต้องมีแผนปล้นบ้านแล้ว อึ๊บ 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 โอ้โห หาง่าย หาง่ายแต่ อึ๊บ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บแล้วก็วิ่งหนีต่อเลย เธอมีของอะไรบ้างน่ะ ส่งมาให้ฉันเลย ถ้ามีเสียงแปลกๆนะ ไม่ตรงกับหน้าตาเลย จริงเหรอ นี่เสียงเราไม่ตรงกับหน้าตาอย่างนั้นเหรอ <coughs> ดื่มน้ำยาหน่อยแล้วกัน บ้าน บ้าน โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห กดพลาดเลยนะ โอ้ อะไรเนี่ย เอ้ย มีเมาส์ด้วยอะ โต๊ะกระเป๋าเราเต็มแล้ว โอ้ย โอ้ย ขโมยได้แค่อันเดียวเอง เออ อะไรเนี่ย นี่ ส่งเงินมาสาวน้อย เออ ฉันขอโทษค่ะคุณโจร ดูแล้วน่าจะ เป็นโจรก็ลำบากนะ ใครเนี่ยใคร ขายกระเป๋า จากนั้น เราต้องไปปล้นบ้านห้าหลัง เดี๋ยวปล้นบ้านเกือบจะครบห้าหลังแล้วแต่เธอมีเงินไหมส่งมา ส่งมา ส่งมา ก็แค่ขอแค่ส่งมาครับไม่ต้องอะไรเยอะ โอ้ อ๋อ เอ้ยหลุดเสียง <laughs> ยาหมดฤทธิ์ต้องดื่มใหม่ ก็คือนั่นแหละ เราปล้นครบ100 ครั้งแล้วนะ เราน่ะ ปล้น NPC ปล้นไอ้เจ้าตัวพวกเนี้ยนะก็เราปล้นเจ้าตัวพวกนี้มาหลายตัวแล้วนะ เจ้าNPC นะ เราปล้นมาเป็น100 ตัวแล้วนะ โอ้ยมันไม่มีของแร่ๆเลยเหรอบ้านไอ้บ้านนี้มีแต่ของธรรมดา อะไรกันเนี่ย อุตส่าห์เดินมาหาตั้งนานไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ปล้นบ้าน5 ครั้งได้แล้ว มีเจ้าของบ้านไหมนะ เดี๋ยวเธอเจ้าของบ้านเหรอ ส่งเงินมา ขอโทษค่ะ ส่งเงินมาขอโทษค่ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ โอเค ทำไมเสียง ต้องอัปเกรดสถานะไวไปอัปเกรดยังไงล่ะอ๋อ อัปเกรดไม่เป็น โอ้ แนบเนียนนี่เหรอ เฮ้ย เงินหมดเลยอ่ะให้ตายเถอะ นี่ ฉันจะเงินหมดไวขนาดนั้นเลยเหรอส่งเงินมา ขอโทษนะคะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ดื่มแล้วนี่เราเจ็บคอจังเลยฮะ <coughs> ตอนดัดเสียงเป็นคนนี่แหละเจ็บคอก็เจ็บคอ ต้องทนเนี่ย ขอโทษนะคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ คนนี้ลังเลไปหน่อย ว่าแต่ เจ้าตู้เซฟนี่มัน ไม่ใช่สิ ATM จะต้องมีเงินเยอะมากแน่ๆเลย ส่งเงินมาขอโทษค่ะ เดี๋ยวนะ เราสามารถที่จะ ทำได้เมื่อไหร่เนี่ยฮะตอนนี้ตู้พังอยู่เหรอซ่อมเร็วๆสิโถเอ้ยมันก็อุตส่าห์ซ่อมอัตโนมัติก็ซ่อมให้มันเร็วๆหน่อย โอ้โห รู้สึกไม่ได้เงินเลย รู้สึกไม่ได้เงินเลยอะ อันนี้ต้อง cooldown อันนี้ไม่ต้องรอ cooldown ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะโหเอ้ย หาของหน่อยดี เอ้ย โอ้ย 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 ของบ้านมันนี่เยอะจริงๆ โอ้ยโอ้ย โหปล้นได้นานมากเลยอะพออัปเกรดนี่คือหนังคุ้มเลยนะครับทุกคน ทุกท่าน กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว สงสัยยาหมดฤทธิ์ไม่ต้องดื่มเพิ่มแล้วเจ็บคอเจ็บคอ รู้สึกดื่มแล้วเจ็บคอเจ็บคอไอยาเนี่ยดื่มไปทำไม อึ๊บ นี่ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะเสียงอะไรนะหรือว่าผี ไม่ใช่ผีอะไรหรอกเสียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวนะร้านค้า โอ้โหต้องอัปเกรด 5,000 เลยเหรอทำไมมันแพงอย่างเงี้ย ตัวอะไร จัสตินคูลิน โอ้โหเท่อะ เท่อะแต่แพงแพง เดี๋ยวแคตตี้ขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ ขอโทษนะคะ แคตตี้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว ก็คือเป็นผู้หญิงนั่นแหละดีที่สุดแล้วไม่ต้องเป็นผู้ชายเลยหรอกนะคะเป็นผู้ชายแล้วมันไม่หล่อเท่นะ อ่ะมา ปกคลิปฟุบเท่ สดชื่น ปล้น หยุดนะนี่คือการปล้นส่งเงินมาเดี๋ยวนี้โคลอี้ขอโทษค่ะ ส่งเงินมาให้เราก็รีบหนีไปเลยนะ โอ้ย พวกนี้มันฉลาดเกินควรละ โอ้ยเท้าเปียก ก็แค่เดินมาแบบรีบๆเอง นี่ส่งเงินมาส่งเงินมาขอโทษค่ะไปแล้วค่ะ มี hoverboard ด้วยทำไม hoverboard มันแพงจังอะ มีอะไรบ้างเอ่ยรางวัลเอ้ย อะไรบ้างอะมีปล้นธนาคารปล้นร้านเพชร เพชร ร้านเพชรอยู่ไหนปล้นใหญ่ครั้งแรก ปล้นใหญ่ก็คือปล้นที่ร้านเกมใช่ไหมโอเค ตอนนี้เดี๋ยว ขอดูช็อปร้านค้าแป๊บมีขายอะไรบ้างเดี๋ยว ไม่ใช่ต้องวิ่งกลับไปตรงล็อบบี้ อุตส่าห์ปล้นได้100คนแล้วเนี่ย เป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรเอ่ยปล้น500คน แล้วเราปล้นไปกี่คนคือมันไม่บอกเหรอคะ มีอะไรบ้างให้อัปเกรด อ๋อ พลังในการวิ่งไว โอ้โห โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ ซื้อแล้วคุ้มมากจริงๆ เห็นเลยว่าแบบวิ่งเร็วขึ้น นี่ไม่ต้องมาทำเป็นแต่งตัวสวยแต่งตัวเท่อะไรหรอก ได้ตังค์เพิ่มแล้ว430 บาท ทำไมตู้เซฟมันถึงมีอะไรน้อยจังเลยไอ้ตู้ ATM เนี่ย คือคนมากดกันตั้งเยอะ แลกเงินกันตั้งเยอะ คือสุดท้ายมันได้แค่นั้นหรอ เอ้ย <laughs> ได้ตังค์ไป ตรงนั้นอะไรอ่ะ สถานีตำรวจเหรอ เฮ้ย นายขอตังค์หน่อยดิคะ นายเธออะช่างมันเถอะ เรียกไป โอ้โห เพื่อน นายตีได้ก่อนเฮ้ยทำไมสถานีตำรวจมันอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ถ้าเราปล้นสถานีตำรวจคือมันมีอะไรให้ปล้นเหรอ งงเนาะ งงเนาะ ถ้าจะปล้นสถานีตำรวจก็ยังไงอยู่อะ งงว่า มันให้ปล้นอะไรได้หรือเปล่า มีแค่ตู้ ATM ตรงหน้าเนี่ย เราไปปล้นบ้านกันดีกว่า อุตส่าห์อัปเกรดให้ สามารถอะไรได้เพิ่มละ เฮ้ย บ้านหลังชมพู บ้านหลังชมพู ไม่ต้องคูลดาวน์แล้ว โอ๊ย มันแอดแอดอะ เราจะ กว่าจะเอาแฉลงมา อ้าย เอ้ย อย่าเอายากมากดิ เอาความจริงเถอะ มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่า เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ตอนนี้คือฉันทำอะไรไม่ได้เลยอะ ซื้อพิมพ์เขียว เอ้ย พิมพ์เขียว อย่าบอกนะว่าถ้าซื้อพิมพ์เขียวแล้วคือจะได้อะไรเพิ่มอะ เอาความจริง เอาพิมพ์เขียว อ๋อ ต้องซื้อพิมพ์เขียวร้านพนันอันนี้เพื่อที่จะ อ๋อ เข้าใจละ แพงจังนะ แค่นี้ก็ไม่มีตังค์อยู่ละ ไม่ต้องละ ฉันซื้ออะไรหน่อยเถอะ ข่มขู่ แนบเนียน แนบเนียนซื้อไม่ได้ละ อ่ะ เอา อันนี้ก็ได้ โอเค เหลือตังค์23 บาทนะ ทำอะไรได้ ขอโทษค่ะคุณ ขอเงิน ขายแป๊บ ได้ตังค์โหยได้ตังค์ 3,100 เลยเหรอ นี่นายไปขโมยมาจากไหนเนี่ยนาย ตังค์เยอะมากขอบใจ เฮ้ย นายคนนั้นอะ ทำไมเธอเสียงเหมือนผู้ชายจังเลย แต่เธอเป็นผู้หญิง ผีหลอกชัดๆ มา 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 มาปล้นกันให้หมดโลกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ก็ให้ปล้นให้ไปให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอ่ะ ให้ทุกคนอ่ะปล้นไปให้หมดเลย เพราะว่ายังไงเนี่ย เจ้าโจรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วหรอกนะ มีโจรฝึกหัดเหมือนเราเลย แต่เราเป็นโจรฝึกหัดที่เก่งกว่าเขานิดนึง ฉันก็ เพิ่งมาปล้นได้ไม่นานเหมือนกันนะนาย ฉันขอหาของแร่ๆใน บ้านหลังนี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ได้ทีวี ถามนะ ใครจะขโมยทีวี เอาจริง ถ้าเป็นโจรชีวิตจริงยกไม่ไหวหรอก ไอ้ปล้นทีวีเนี่ยน่าจะเกิน โอเวอร์มาก overload สุดๆอะ คือกินพื้นที่กระเป๋ามาก เนี่ย มันแค่กระเป๋านักธุรกิจใส่ทีวีใหญ่ขนาดนี้เข้าไปได้ไงอ่ะ มันเป็นจอทีวีพับได้เหรอคะ หรือว่าอะไร ขอบใจมาก มาให้ 3,500 โอเค งั้นเข้าใจละว่าต้องไปปล้นบ้านเยอะๆ ไอ้ปล้นคนอย่างเดียวเนี่ยคือมันไม่พอจริงๆ เพราะคนมันตังค์ไม่เยอะไง มันต้องไปขโมยไอ้จอทีวีในบ้านอ่ะ บ้านหลังนั้นรวยนักนะ โดนขโมยทีวีไปเสียใจแย่เลย โอเค เฮ้ย ตรงนี้ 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 เฮ้ย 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 บ้าน เริ่มเข้าบ้านบ่อยๆละ เพราะว่าเข้าบ้านคนบ่อยๆมันจะได้เงินเยอะไง นี่อะไรบ้าง เอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ๊ย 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 โอเค นี่ก็พอไม่ต้องปล้นเยอะละ ของกันหน่อย โอเค เฮ้ย น่าจะไม่นานนะ ถ้าจะได้เงินเยอะๆอะค่ะทุกคน ถ้าจะเอาเงินมาเยอะๆ เดี๋ยว กี่นาทีแล้ว 21 นาทีแล้ว ต้องปิดคลิปกันแล้วล่ะ เดี๋ยว นาย มา ให้ฉันปล้นดีๆก่อน โอเค นาย ฉันเอาของมาอีกแล้วทำไมนายเอาแต่ของดีๆมาให้ฉันเนี่ย ฉันอยากให้ค่าตอบแทนนายเยอะๆเลยนะ <laughs> เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ ไปปล้นอีกบ้านหนึ่งก่อน <laughs> <laughs> พูดปิดคลิปไปด้วยเลยไหม โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye เดี๋ยวเอาเงินมา เอาเงินมา เธอไม่รวยกันเลยเหรอทำไมได้แต่เงินน้อยๆแบบนี้ล่ะ <laughs> ไม่มีเงินกินข้าวกันหรือไง อุ๊ยมีคนเป็นระดับเดียวกันกับเรา สงสัยเขาปล้นบ้านบ่อยมั้ง มาปล้นบ้านหลังสุดท้ายนะคะทุกคนจะได้อะไรเอ่ย โอ้ยลุงงี้ปล้นทีวีทุกรอบเลยดีกว่านะ รู้สึกว่ามันจะ อะไรดีเหลือเกิน มีดีมาก โอเค ปล้นจนกระเป๋าเต็มเลยนะ ซื้อพิมพ์เขียวโซน2คือตอนนี้ที่อยากได้คือ ซื้อไปเถอะเนาะ เอาความจริง เดี๋ยวขายของให้มันแป๊บนึง เนี่ยต้องมาเก็บเงินเนี่ย ที่เราอยากได้คืออันนี้ แต่ว่า 25,000 เนาะ งั้นเอาล่ะสำหรับวันนี้ bye bye จ้า อย่าลืมกดติดตามช่อง J Channel ด้วยนะจ๊ะ เอาแฉลงลงแล้วมาปิดคลิปดีๆก่อนแคตตี้ เดี๋ยว ท่าเหมือนหมดแรงนะ งั้นไปนอนพักก่อนไปลูกเอ้ย ไปนอนพักก่อนไป